ก็นี่นะครับเป็นกระบะแคป Isuzu D-Max นะครับคันนี้ อ่า SLX นะครับป้ายทะเบียนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผอพึ่งจอจานสองหนึ่งสองสี่นะคันนี้สภาพกิ๊บกิ๊บเลยทีเดียวนะครับ อ่าสี อ่าเล่มทะเบียนอยู่นี่นะภาษีนะครับก็ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับ ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านะครับนี่นะ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกหกนะครับอยู่ข้างในนะอ่าเล่มทะเบียนอยู่นี่ละดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับวันจดทะเบียนนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าห้าศูนย์นะเป็นรถปีสองพันเจ็ดนะครับรุ่นคศสองพันเจ็ดนะครับอ่า เครื่องสองพันห้านะครับสีเทานะครับสีตรงเล่มนะ ดีเซลนะครับคันนี้ อ่าเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะ อืม โอเคเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันสักหน่อยนะ สีสวยมากนะครับคันนี้เดิมๆเลยทีเดียวนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับแล้วก็รีวิวภายในขับขี่เครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับ อืม นะครับก็ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถมือสองราคาถูกไว้ใช้งานอยู่ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูเชสซีหน่อยนะ อืม พยายามถ่ายแบบละเอียดละเอียดที่สุดเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ นี่นะครับสองพันห้า ดี ดี ไอ นะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับนี่นะ เปิดใช้งานได้นะครับ อืม เดี๋ยวมาดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับ นี่มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ อื พยายามหาตำหนิอยู่นะก็ สวยๆเลย นี่ ด้านในกันบ้างนะครับ เปิดประตูมาคันนี้ก็ อ่า โทนดำนะครับคันนี้ ภายในโทนดำนะครับ นี่นะเบรกมือใช้ได้ อ่า เบาะหลัง กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ อืม อืม ผ่านไปดูเลขไมล์สักหน่อย ครับ เปิดกุญแจมานะครับก็เห็นว่าไฟโชว์มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ แอร์เย็นนะครับเนี่ย แอร์เย็นฉ่ำเลยเย็นมาเลยครับเปิดกุญแจก็แอร์เย็นเลยนะครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ อ่า ลองสตาร์ทฟังเสียงหน่อยเนาะ ปิดประตูก่อน อืมก็ สตาร์ทมาไฟระบบก็โชว์ก็หายหมดนะครับก็จะมีเบรกมือนะครับที่ค้างอยู่นะ อ่าใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าอันนี้ก็ ระบบไฟไม่มีอะไรไฟโชว์อะไรเลย กระจกก็เป็นกระจก นี่แต่งเป็นไฟฟ้ามานะครับ อืมนะครับก็ ใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับขึ้นลงได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่าเนาะ มาเดี๋ยวมาทดลองขับขี่กันนะครับ แต่การเร่งดีนะปูดปูดเลยนะครับเนี่ยนะ ครับก็ไม้ขึ้นวัดรอบขึ้น นะครับ เกียร์วัดระดับต่างๆขึ้นครบนะครับอืม เกียร์ก็ใช้งานได้ครบปกตินะครับ อัตราการเร่งดีด้วย อ่า ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็จะมี พื้นอาจจะมีแฉะบ้างนะช่วงนี้นะเพชรบูรณ์นะครับ โอเค ไฟเลี้ยวต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่จะเป็นที่ปัดน้ำฝนก็ใช้งานได้ครบนะครับคันนี้ สมบูรณ์มากๆนะครับ ดูการเลี้ยวต่างๆก็ ไม่มีดังนะครับ นิ่มนวลนะครับ ช่วงล่างดีอยู่ นี่ครับอัตราการเร่งฮะ อ่า ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับแล้วก็ วิ่งอยู่ถนนหนองบัวแก้วนะครับอำเภอหล่มเก่านะครับใครที่จะมาดูรถก็ ทักมาได้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ดีกว่า สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คนไหนสนใจนะ ก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ